ส่องแผนการเงินครึ่งปีแรกตอนนี้ยังสามารถทำตามแผนได้อยู่ไหมแล้วเราเนี่ยจะปรับแก้ไขยังไงดีเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขคลิปนี้นะฮะก็อยากพาทุกคนมาอัปเดตในเรื่องของแผนการเงินของเรานิดนึงเนาะว่าเป้าหมายที่เราตั้งกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีแผนการเงินที่เราเนี่ยวางคร่าวๆเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีตอนนี้แผนการเงินของเราเป็นยังไงนะครับซึ่งหากใครตอนนี้ทำตามแผนได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่สามารถทำตามแผนได้นะครับหรืออาจจะลืมแผนนั้นไปแล้วก็ถือว่ามาเน้นย้ำในคลิปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่ากังวลมากไปว่าเฮ้ยตั้งแผนเอาไว้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แต่ตอนนี้เราไม่สามารถทำได้เนี่ยมันมีอย่างอื่นที่เราอยากได้เพิ่มเข้ามามันมีค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มเข้ามาซึ่งผมเน้นย้ำแบบนี้นะครับว่าแผนการเงินที่ดีไม่ใช่เรื่องของการเก็บเงินให้ได้เยอะๆอย่างเดียวนะครับหรือว่าการที่เราเนี่ยวางแผนเอาไว้แล้วเราห้ามมีเป้าหมายอื่นๆระหว่างทางเลยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคุณยังสามารถซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้ได้แต่ว่าก็ควรจำเป็นที่จะต้องมา recheck ในเรื่องของแผนการเงินว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราซื้อคอมเครื่องใหม่เราซื้อมือถือเครื่องใหม่นะครับสถานะการเงินของเราจะเป็นยังไงแล้วเราจะปรับแก้ไขยังไงดีซึ่งประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีในส่วนของตัวไฟล์การเงินมาแจกด้วยนะครับซึ่งไฟล์การเงินตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเคยแจกไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดและในส่วนไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นไฟล์เดียวกันเนาะกับที่ผมเนี่ยใช้ในการทำแผนการเงินแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินซึ่งตอนนี้เราก็ยังเปิดรับอยู่นะหากใครมีแผนคร่าวๆแล้วอยากฟังมุมมองจากผมนะครับอยากได้คำแนะนำจากผมก็ยังสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าหากใครอยากไปทำเองนะฮะอยากลองไปกรอกข้อมูลเองดูก่อนลองไปวิเคราะห์คร่าวๆในแบบของตัวเองก่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแจกไฟล์ตัวนี้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็วิธีการใช้งานของไฟล์ตัวนี้นะครับรวมถึงเราจะต้องดูมิติไหนบ้างในเรื่องของแผนการเงินของเราเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้พร้อมๆกันครับ สำหรับการมา recheck ในเรื่องของแผนการเงินนะครับผมแบ่งเป็น3ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับในส่วนของประเด็นแรกเลยก็คือเช็คในเรื่องของสถานะการเงินแผนการเงินในปัจจุบันของเรานะครับซึ่งสิ่งแรกที่อยากให้ทุกๆคนดูนะครับก็คงเป็นในเรื่องของรายได้เนาะนะฮะเพราะว่าการที่เราเนี่ยนะครับจะวางแผนล่วงหน้าสิ่งสำคัญที่เราจะเป็นที่จะต้องรู้นะครับลำดับแรกก็คือในเรื่องของรายได้เพราะก็ต้องยอมรับครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดนะฮะหลายๆคนอาจจะมีรายได้ไม่สม่ำเสมอตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมา recheck ครับว่ารายได้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันของเราเนี่ยรายได้เป็นยังไงเงินเดือนเท่าเดิมอยู่ไหมรวมถึงรายรับรายได้อื่นๆตรงเนี้ยนะฮะยังสามารถคงที่สม่ำเสมอตรงนี้อยู่ไหมซึ่งตรงนี้เป็น trick นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีรายได้อื่นๆนะครับอย่างเช่นคนที่รับฟรีแลนซ์นะครับหรือว่า คนที่มี OT มีค่าคอมเยอะๆตรงนี้นะครับถ้าสมมติค่าคอม OT ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างเหวี่ยงนะครับคือ 40,000 ถึง 50,000 หรือ 10,000 ถึง 15,000 นะครับตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นค่าขั้นต่ำเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเอาไปวางแผนการเงินแล้วก็ได้ตัวเลขที่แบบค่อนข้าง make sure ว่าถ้าสมมุติเราได้ต่ำสุด ที่ตัวเลขนี้เราก็ยังสามารถดำเนินในเรื่องของการเงินของเราเนี่ยไปต่อได้นะครับแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้นะฮะว่าตอนนี้เรามีรายได้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือสิ่งแรกถัดมานะครับก็คือรู้ในเรื่องของสถานะการเงินตัวเองเนาะว่าตอนนี้เรามีในเรื่องของสินทรัพย์สภาพคล่องหรือว่าเงินสดนะฮะเงินฝากบัญชีนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เพราะตรงนี้หากเราเกิดปัญหาเรื่องของการเงินเราก็สามารถหยิบเงินก้อนนี้ออกไปใช้นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะฮะปิดโอกาสนะครับในเรื่องของปัญหาการเงินที่จะเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงสินทรัพย์อื่นๆถ้าเราเกิดมีเรื่องจะต้องใช้เงินนะครับหรือแบบว่าอยากจะต้องเคลียร์ทุกอย่างนะครับตรงเนี้ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับสินทรัพย์ใช้ส่วนตัวสินทรัพย์นะฮะผนวกกับหนี้สินนะครับว่าถ้าสมมุติเราอยากเคลียร์ทุกอย่างออกไปเลยอยากแบบว่า reset ตัวเองใหม่เนี่ยนะครับสินทรัพย์กับหนี้สินตอนนี้เราเป็นบวกหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าสมมุตินะจำเป็นที่จะต้อง reset ใหม่ทั้งหมดนะครับคุณก็เอาสินทรัพย์ตรงนี้ไปกลบหนี้สินนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายน้อยลงเพราะว่าหนี้สินของคุณไม่มีแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลขที่จำเป็นที่จะต้องรู้อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของข้อแรกเนาะก็คือเช็คสถานะการเงินตัวเองในเรื่องของรายได้รวมถึงในสิ่งที่เรามีนะครับถัดไปนะฮะในส่วนของตัวข้อที่2นะครับก็คือแผนการเงินล่วงหน้านะครับซึ่งตรงนี้มันจะผูกกับค่าใช้จ่ายซึ่งจะอยู่ในหัวข้อของการวางแผนสภาพคล่องนะครับก็ดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะนะครับซึ่งวิธีการดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับหลักๆเนี่ยผมจะดู2อย่างด้วยกันก็คือหน้านี้นะฮะเป็นรูปแบบของการวางแผนล่วงหน้านะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับถ้าเรามีรายได้ประมาณนี้ 30,000 กับ 10,000 นะครับต่อเดือนเนาะรวมเป็น 40,000 นะครับกับค่าใช้จ่ายในอนาคตเนี่ยนะฮะเก็บออมเท่าไหร่เงินเก็บออมที่อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่าไหร่นะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยผ่อนรถผ่อนบัตรนะครับค่าอาหารค่าเดินทางต่างๆเหล่านี้นะครับเราสถานะสุทธิแล้วนะฮะรายรับลบรายจ่ายของเราเนี่ยสุทธิเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับแต่ว่าที่ผมเกริ่นไปในก่อนหน้านี้นะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนผมไหมคือพอช่วงปลายปีเรามักจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษค่าใช้จ่ายแปลกๆเนี่ยพุ่งเข้ามานะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าอย่างช่วงปลายปีเนี่ยนะครับผมเนี่ยจะมีในเรื่องของค่าเบี้ยประกันรถเข้ามาอีกนะครับดังนั้นแล้วการที่ผมทำตรงเนี้ยมันจะทำให้ผมเห็นครับว่าสุทธิแล้วของผมเนี่ยสถานะการเงินเงินคงเหลือต่อเดือนของผมเนี่ยเป็นยังไงเพื่อสามารถนำตรงเนี้ยไปวางแผนต่อได้ซึ่งถ้าสมมุตินะผมดูแบบนี้คือถ้าสมมุติผมใช้เงินแบบนี้คือมีรายรับเข้ามา40,000 มีเงินออกเข้าไปนะครับ 10,000 กับ 30,000แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆสถานะสุทธิของผมเนี่ยเป็นบวกแต่การที่ผมทำแบบนี้ผมจะเห็นล่วงหน้าครับว่าถ้าเดือนที่ผมมีประกันรถเข้ามาสถานะเดือนนั้นเนี่ยของผมจะติดลบนะครับตรงนี้ผมก็ต้องไปวางแผนต่อว่าเฮ้ยแล้วผมจะทำยังไงกับตรงนี้ดีเอาเงินคงเหลือในแต่ละเดือนก่อนหน้านี้เอามาเก็บสะสมแยกก้อนเอาไว้เพื่อเป็นค่าประกันรถตรงนี้ดีไหมนะครับหรือว่า ติดลบตรงนี้เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องลดเงินออมตรงนี้ไหมเงินออมที่เราเก็บออมต่อเดือนเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้การที่เราวางแผนล่วงหน้าเราจะสามารถทำให้เราเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยเดือนไหนเราอาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหานะครับเพื่อให้เราเนี่ยตัดปัญหาแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางได้เลยนะครับและในส่วนประเด็นถัดมานะครับก็คือเป็นการ recheck ในเรื่องของนิสัยการเงินของเราในอดีตในช่วงที่ผ่านมานะครับว่าก่อนหน้านี้เราวางแผนเอาไว้เนาะว่าเราเนี่ยอยากกินใช้เดือนละหมื่นมีค่าใช้จ่ายส่วนตัว 5,000 นะครับตอนนี้เราดำเนินตามแผนหรือเปล่านะครับซึ่งประเด็นเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวครับก็คือไม่อยากเห็นนิสัยการเงินของตัวเองนะครับแต่ผมบอกแบบนี้แล้วกันนะครับคือคุณเห็นแล้วเกิดปัญหากับคุณไม่เห็นแล้วเกิดปัญหาเนี่ยสุดท้ายปลายทางมันเกิดปัญหาเหมือนกันแต่ว่าการที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะสามารถปรับและ manage ได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเนี่ยเราไม่อยากมีปัญหาแน่นอนแล้วเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับผมเนี่ยมาใช้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Lumpsum นะฮะในส่วนของตัวบัญชีรายรับรายจ่ายเนาะก็สามารถดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เข้าไปดูในส่วนของตัวบัญชีรายรับรายจ่ายได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยนะครับเขาแบ่งโหมดแบบชัดเจนเลยคือคุณจะสามารถเห็นได้ว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับแยกย่อยมาเลยค่าอาหารเครื่องดื่มนะฮะเสื้อผ้าค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะครับแล้วในส่วนของตัวหน้าสรุปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเน้นหนักไปทางตรงไหนนะครับซึ่งมันก็ง่ายต่อการ manage ในการจัดการว่าเฮ้ยถ้าสมมติเรามีแผนต้องจ่ายค่าประกันตรงเนี้ยนะครับเรามีค่าใช้จ่ายตรงไหนที่มันหนักมากเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะต้องปรับลดตรงนั้นเพื่อวางแผนข้างหน้านะฮะวางแผนต่อไปเพื่อให้เราเนี่ยไม่เกิดปัญหาเรื่องของการเงินอันนี้ก็จะเป็น step ถัดมาก็คือการไปดูนิสัยไปดูพฤติกรรมการเงินของตัวเองในอดีตเนาะ และในส่วนข้อที่3นะครับคือแผนการเงินอนาคตครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือในเรื่องของเป้าหมายการเงินแบบที่คุณตั้งเอาไว้แหละว่าคุณอยากดาวน์บ้านคุณอยากซื้อรถคุณอยากซื้อนู่นซื้อนี่นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถไปถึงทุกๆเป้าหมายแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับโดยที่คุณเนี่ยไม่เกิดปัญหาเรื่องของการเงินมาแทรกกลางนะฮะแล้วก็ไม่ล้มเลิกเป้าหมายแบบระหว่างกลางคันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมา recheck เนาะซึ่งอย่างในหน้านี้นะครับก็คือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายการเงินนะครับอย่างถ้าสมมุตินะด้วยเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยผมอยากซื้อมือถือเครื่องใหม่บางคนเลือกใช้วิธีการแบบนี้ครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่ไปดึงกระแสเงินสดไปดึงเงินออมนะครับในระหว่างเดือนออกมานะครับซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้วิธีการเก็บเงินแล้วก็ไปซื้อเลยนะครับตรงนี้คุณก็จะปลอดภาระหนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายระยะสั้นเนาะซึ่งสมมตินะถ้าตามแผนนี้คุณอยากซื้อมือถือเครื่องใหม่อยากซื้อคอมเครื่องใหม่ในราคา 40,000 ในอีก2ปีข้างหน้านะครับตรงนี้มันก็จะคำนวณออกมาให้ครับว่าคุณเนี่ยจะต้องเก็บเงินต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 1,600 กว่าบาทนะครับเป้าหมายระยะกลางเป็นยังไงสมมุตินะบ้านนะครับคุณมีแผนนะฮะว่าคุณเนี่ยอยากจะดาวน์บ้านเนาะด้วยเงิน 300,000 บาทนะครับกำหนดระยะเวลา5ปีทีนี้นะครับถ้าเรามาดูนะครับในเรื่องของเงินออมต่อเดือนของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องเก็บออมเงินเพื่อให้ถึงเป้าหมายตรงนี้นะครับอยู่ที่เดือนละ 4,500 บาทซึ่งตรงนี้เนี่ยอัตราผลตอบแทนจะอยู่ที่ 4% นะครับซึ่งพอคุณทำแผนแบบนี้นะครับคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมติเนี่ยต่อเดือนเราจำเป็นที่จะต้องเก็บเงินตรงนี้ก็คือ 1,600 บวก 4,500 เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนี่ยไหวไหมซึ่งถ้าไหวก็สามารถรันตามแผนได้เลยแต่ประเด็นตรงนี้มันคือถ้าสมมุติคุณไม่ไหว นะครับเมื่อคุณทำแผนตรงนี้คุณจะเห็นครับว่าเฮ้ยแล้วเราจะ manage ยังไงดีเป้าหมายแรกสำคัญไหมมือถือเครื่องใหม่อ่ะคอมเครื่องใหม่ถ้าบางคนบอกว่าอันนี้มันก็จะพังแล้วยังไงก็ต้องซื้อชัวร์ๆเป้าหมายนี้ก็ถือว่าเป็นลำดับความสำคัญที่1ถัดมานะครับเป้าหมายในการซื้อบ้านตรงนี้นะครับเป้าหมายตรงนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหนถ้าสมมตินะคุณตอบว่าในช่วงระยะเวลาเนี่ยนะครับช่วง5ปีตรงนี้จริงๆก็อาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับก็อาจจะกระเถิบตรงนี้ออกไปอีกสักปีหนึ่งไหมจาก5ปีเป็น6ปีไหมสมมติ นะครับจากการเก็บต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 4,500 กลับกลายเป็นลดลงไปประมาณเกือบเกือบ 1,000 เนาะกลับกลายเป็นตรงนี้คุณเก็บแค่ 3,600 เท่านั้นซึ่งการทำแบบนี้นะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถ recheck เป้าหมายนะครับและสามารถทำได้ตามแผนและไปถึงทุกๆเป้าหมายแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของแผนการเงินเป้าหมายการเงินนะครับในการที่เราเนี่ยวางแผนอนาคตเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำตามแผนได้อย่างแน่นอนครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นทั้ง3ประเด็นนะฮะที่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปส่องไป recheck ในเรื่องของแผนการเงินครึ่งปีแรกของเรานะครับว่าเรายังสามารถดำเนินตามแผนนั้นได้อยู่ไหมนะครับถ้าสามารถดำเนินตามนั้นได้ก็ run แผนนั้นต่อไปได้เลยแต่ว่าถ้าไม่สามารถทำได้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดมากจนเกินไปเนาะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแผนการเงินที่ดีไม่ใช่เรื่องของการเก็บเงินอย่างเดียวแล้วก็ใช้แผนนั้นไปตลอดชีวิตนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องคอยมา recheck มาอัปเดตนะครับเพื่อคุณเนี่ยยังสามารถมีความสุขในระหว่างทางนะครับยังสามารถใช้เงินได้แบบมีความสุขด้วยแต่สุดท้ายก็ยังสามารถไปถึงทุกๆเป้าหมายแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามา recheck นิดนึงแล้วกันกับ 2-3 จุดสำคัญแผนการเงินครึ่งปีแรกเรายังสามารถทำตามแผนได้ไหมและจะปรับแก้ไขยังไงดีประเด็นแรกเลยนะครับก็คือดูในเรื่องของแผนการเงินปัจจุบันนะฮะก็ดูในเรื่องของสภาพคล่องการเงินของตัวเองดูสินทรัพย์หนี้สินนะครับว่าหากเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินตรงนี้นะครับคุณจะจัดการยังไงนะฮะมันก็เป็นเหมือนรูปแบบของการปิดจุดปิดความเสี่ยงออกไปเนาะนะครับประเด็นถัดมาประเด็นที่2นะครับก็คือแผนการเงินล่วงหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่โผล่เข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับหรือว่าเรามีเป้าหมายในการใช้เงินนะครับเรามีสิ่งที่เราซื้อเอาไว้นะครับที่มันนอกเหนือจากแผนก่อนหน้านี้ที่เราวางเอาไว้นะครับซึ่งวิธีการวางแผนล่วงหน้าตรงนี้นะครับก็คือไปเช็คในเรื่องของสถานะการเงินของตัวเองนะครับว่าตอนนี้เรามีสภาพคล่องเรามีรายรับเท่าไหร่เรามีในเรื่องของรายจ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วตรงนี้ต่อเดือนสุทธิแล้วคุณเป็นยังไงนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันอาจจะโผล่เข้ามาในระหว่างเดือนนั้นๆนะครับอย่างเช่นค่าประกันต่างๆซึ่งตรงนี้นะครับคุณก็สามารถไปทำในเรื่องของการวางแผนล่วงหน้าได้เลยนะครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือไป recheck ในเรื่องของนิสัยการเงินของเราในอดีตเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ใช้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Lumpsum นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวแอปเนี่ยเขาสามารถทำให้คุณเนี่ยเห็นได้ด้วยว่าค่าใช้จ่ายของคุณมันเน้นหนักไปทางตรงไหนเขาคำนวณเป็นสัดส่วนนะครับเป็นน้ำหนักออกมาให้เรียบร้อยเลยและในส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่3ก็คือแผนอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณนะครับให้ความสำคัญกับแผนการเงินคือเป้าหมายการเงินที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับอยากดาวบ้านอยากซื้อรถอยากซื้อคอมใหม่นะฮะรวมถึงแผนการเงินเกษียณเนี่ยซึ่งตรงนี้นะครับมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวเลข ที่เราสามารถทำได้จริงๆนะครับซึ่งตอนนี้มันอาจจะไม่สามารถรันตามแผนได้แบบแน่นอนแต่มันจะทำให้คุณเห็นครับว่าคุณจะสามารถปรับยังไงดีนะครับยืดระยะเวลาบางอย่างออกไปได้ไหมนะครับปรับแผนหารายได้เพิ่มทำตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่งการที่เรามองเห็นอนาคตตรงนี้คุณจะสามารถไปปรับแผนและไปถึงทุกๆเป้าหมายการเงินแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้ครับทั้งหมดนี้ก็เป็น3ประเด็นนะที่อยากฝากเอาไว้คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวเองแล้วกันนะครับส่วนใครมีแผนการเงินอยู่แล้วนะฮะอยากฟังมุมมองจากผมอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมจากผมก็ยังเปิดรับอยู่เนาะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างนี้กรอกข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะพยายามเร่ง speed นะฮะทำให้เร็วที่สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันหากใครสนใจนะครับโอเคส่วนคลิปนี้ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนนะฮะหรือว่าคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ